สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลู่เพลิน Official ครับพี่น้องครับ มาวันนี้ครับ มากันมาพ้อกันยามมื้อแลงพี่น้องครับมื้อนี้บ่มีหยังครับ เออพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นอัปเดตนะครับ พื้นที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้เพิ่นสร้างเอ่อพื้นที่เพิ่นอัปเดตออกมาครับพี่น้องครับเนี่ยมื้อนี้มีหยังเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับพี่น้องครับอยู่ในโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับป๊าดอันนี้มันต้นอิหยังนี่ <laughs> คือบ่เอาออกจักเที่ยคือแห้งคัก <laughs> ต้นไม้ก็แห้งคักแต่คือบ่เอาออกจักเที่ยเลยเออเดอกเอาเอาพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเมืองรอบๆนะครับ อันนี้ก็เพิ่นสร้างไว้เฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งเนาะอันนี้บ่รู้จักนำเพิ่นคือกันเดะบ่ค่อยบ่รู้จักเดะหม้องนี้เดะจักเพิ่นจักเพิ่นเอาไว้เฮ็ดอิหยังเนาะนะครับ นี่บริเวณรอบๆนะครับสร้างโอ้มื้อนี้ช่วงนี้เพิ่นเหมือนจะเร่งงานจักหน่อยเดะพี่น้องนี่เห็นบ่ตรงนี้อิหยังล่ะเนาะเร่งบักเร่งงานแบบผิดผิดผิดปกตินะครับ ปกติยามนี้คันเข้าโดมแล้วนี่เงียบ เงียบซีรีครับนั่นเห็นบ่พี่น้องได้ยินเสียงกุ้งก้างก้างแก้งบ่อ่าทางพุ่นตัดเวทีแล้วเด้เออเพิ่นเฮ็ดเวทีแล้วเพิ่นขึ้นฉากแล้วจักว่าข้อยปิ้นไปทางพุ่นบ่ได้แต่ว่าผมปิ้นไปทางพุ่นบ่ได้เด้พี่น้องนี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงเอ้าป๊าดป๊าดโธ่ในที่สุดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิทานั่งร้านใหม่พะนะนี่เพิ่นทานั่งร้านใหม่พี่น้องเอ้ยเห็นนำข้อยอยู่บ่นะครับ อันนี้ยังได้ม้างเบิดเด้พี่น้องม้างบางส่วนพุ่นเทิงเทิงพุ่นก็ดังแง้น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 อยู่พุ่นถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ยถ่ายบ่ได้ถ่ายได้แต่เหล็กอันนี้ล่ะเอ้านี่ขนาดข้อยขี่รถไกลโดมสามมื้อข้อยบ่เห็นว่าเขาเจ้าทาสีใหม่แมวโอ้ยเนาะบ่ผ่านให้ข้อยเด้บ่ผ่านเนี่ยช่างใหญ่อะช่างใหญ่อะไรช่างใหญ่โอ้แสบตาเลยแสบตาโอ้แสบตาโอ้แสบตา <laughs> แสบตาโอ้บูยเอาเอาถ่ายต่ำๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวมันสิเห็นสากมันสิเห็นสากมันสิเห็นสากอันนี้เป็นนั่งร้านด้านข้างเออนั่งร้านด้านข้างแม่นบ่สาธุอันนี้เสี่ยเอออั่น <laughs> เจ้าของรถแห่คือได้มาเฮ็ดอันนี้เอาเจ้าเป็นเจ้าของรถแห่แม่นติ
เขาเจ้าจ้างมาซอยเลยมาซอย
เอาติ
ตามรถแห่บ่มีงาน
เจ้าเจ้าคือเจ้าคือเป็นคนมีน้ำใจแท้โอ้บ่ธรรมดาจังนี่นี่เจ้าของรถแห่พี่น้องเอา
รถแห่บ่มีงานก็เลยมาเฮ็ดซอยเพิ่น
<laughs> เจ้าของรถแห่เด้พี่น้องนี่โอ้เพิ่นเพิ่นเป็นคนมีน้ำใจเด้เออ เขาบอกให้มาทาสีก็มาเด้บ่ธรรมดาจะอีกเจ้าของรถแห่อีกผู้หนึ่งไปไสล่ะ
อู้เสี่ยมเหล็กอยู่ทางคุณมาเนี่ย
<laughs> เจ้าของรถแห่ไหนมาเสียมเหล็กเดี๋ยวนี้หมายความว่าไง <laughs> โอ
หาเงินเติมมันตัวครับงานเฮ็ดงานแห่บ่มี
้ยเนาะโอ้ติโอ้โอ้ โอ้โอ้หาเงินเติมน้ำมันเนาะโอ้เนาะเนี่ยพี่น้องตัวจริงเสียงจริง เจ้าของรถแห่หน่วยใดเดี๋ยวเจ้าหน่วยใด
หน่วยสามครับ
ปาดเอ้ามันมีสองหน่วยบ่แม่นติ
อันนี้สามกำลังเฮ็ดอยู่
เอาติ <laughs> โอ้เนาะปิ้นไปทางพุ่นบ่ได้สิเห็นสากตัว โอ้ครับครับสร้างใหญ่ สร้างใหญ่เพิ่นแสบตาตัว แนมไปบัดใดก็แสบตาบัดนั้นสมก็เป็นเจ้าของรถแห่อยู่ดอกซั่น <laughs> นี่ครับเพิ่นบรรยากาศ เพราะข้างหน้าถ่ายบ่ได้เด้อพี่น้องครับ นะครับ เห็นแวบๆก็บ่ได้ครับบอสสั่งแบบกำชับแบบคักเลย นะครับ กำชับแบบ กำชับมากนะครับ นี่ ในรถแห่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับรถแห่เรา เดี๋ยวพาไปเมืองเอี้ยๆนะครับเนาะ เอา ไอ้เมืองเอี้ยๆนั่นเห็นบ่พระเจ้าได้ยินบ่เสียงหยัง ดีจ้าสวัสดีจ้า เยี่ยมสวัสดีครับ เป็นไงล่ะคือคือได้ใส่ เป็นใครสิ อ่า เป็นหยัง ถ่ายได้ไปนี่ ถ่ายได้บ่ ว่าได้เห็นดอกพี่น้อง มันสิบ่ตื่นเต้วมันสิบ่ตื่นเต้วเด้ว่าได้เห็นดอก เพิ่นเอาของมามาลงใหม่ตัวพี่น้องเฮ้ยสมมุติเจ้าทำเมืองเป็นหยัง นี่ครับในบริเวณรอบรอบ อ่าโดมสาวน้อยนะครับเนาะ ผมก็อยากถ่ายแบบมื้อละสิบคลิปอยู่เด้พี่น้องนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เทิง เทิงมาลัยเพลงนำเพิ่นพร้อมครับอาจารย์เพิ่นก็ส่งเพลงมาแล้วนะครับ นะครับส่งเพลงมา เริ่มส่งเพลงมาบ่แม่นเพลงเทื่อละเพลงสองเพลงเด้พี่น้องเป็นสิบสิบเพลง แต่ว่าเราก็สามารถ ไปไล่มาแล้วนะครับเพลงมันวางเสียแล้วเอ้ย มาสู้มาสู้หน่อย เรื่องมันเราก็แรงแรงแรงกรูกรู นี่นะครับ เอ้ย ฟังได้เอา อันนี้น้องหมูปิ้งประจำทีมงาน เฝ้าเฝ้าบ้านเนี่ยน้องเฝ้าบ้าน เออลงคลิปลงคลิปสวัสดีครับ นี่ครับไม่ยังลงคลิป ได้คลิปแล้ว
สวัสดีครับ คลิปเดียวครับ
<laughs> ว่ามาสิมาตอบจักสามสี่คลิปตัวเนาะโอ้ได้คลิปเดียวที่
เอาก็จะสอบเต้นแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยว โอ้เซตบีเซตบีเนาะลืมอันนี้เซตบี
ผมว่าแต่ยัง ไปซ้อมเต้นแล้วครับพี่น้อง
นี่ อันนี้อันนี้มองมองซ้อมลำ
ไม่จะได้ยัง
เพิ่นเพิ่นเร่งเพิ่นเร่งงานใส่หมอลำตัวพี่น้องนี่เพิ่นสิเร่งเร่งงานใส่หมอลำ
เอาก็จะเอากันได้เลย
เพราะว่าอัน ไอ้หมอลำ หมอลำอีกจักหน่อยก็เข้าโดมนะเด้ มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อวันที่สองพี่น้องเข้าโดมเบิดสุผู้สุคน
แม่นครับ
แต่พ่อแท้ล่ะม่วนกรุบแน่นอนพี่น้องถ้ามึงเป็นหยัง
แม่น
สิบอกให้เนี่ย เห็นบ่ไม้อะหมู่เจ้าเห็นไม้อยู่บ่ นี่ไม้
บ่แม่นไม่ธรรมดา
<laughs> บ่มี ไม้หยัง
ไม่ยุค่า
<laughs> โอ้ยเด้อ เออบ่แม่นไม้ธรรมดาไม้ติไม้อยู่คาเลย นี่ครับ อุปกรณ์ แต่ว่า มันอันตรายพื้นที่อันตรายครับ มัน เขาจักตะปูจักเสียดอีหยังแน่เนาะ
อิหยังก่อ มองซ้อมลาม
แม่นหมองซ้อมลาม
ลาม
ลามลามหมองซ้อมลามนั่นนี่
ผู้ใดสิลาม
หมู่เจ้าตัวลาม
ซ้อมลามโอ้ลาม
เออหมองซ้อมลาม แม่นหมองซ้อมลาม
เออลามกะลาม
<laughs>
เฮ้ย
จักว่าหยังดอกหาแต่แนวว่าแนวเว้า
อันนี้คลิปที่สองว่า
ว่า
ว่าจะซ้อมเต้นแล้ว
เอา เอาคลิปแรก
ว่าจะซ้อมเต้นแล้วพวกนี้เฮีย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 
ใส่ใส่เฮียใส่อยู่ใส่คือบ่เห็น
เฮีย เฮียแตกมันพวกนี้
โอ้ตัวคนละเฮียติ
เฮียแตกมันนี่เขาได้แหงกันนี่
เตี้ยโอ้เนาะ
ครับนี่จานบาทพี่น้อง
เป็นได ครับผมสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับช่อง
ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน
เอ่อพี่ช้างจักรพันธ์
Official
เบ้ยมักแต่ Official นี่ล่ะ
Official อันนี้ออฟฟิศอาจารย์นวดพี่น้อง
เตี้ยเอานี่เตี้ย
แม่นครับ Creator YouTuber มือหนึ่งของเมืองไทย
แม่นครับอีกมือหนึงเฮ็ดหยังครับ
ฮะ
อีกมือหนึงเฮ็ดหยัง
อีกมือหนึ่งอันกดเมาครับ
<laughs> เออเนาะเอามือหนึงเนาะก็ต้องมือหนึงก็ต้อง
มือหนึ่งเราพิมพ์มือหนึ่งเราใส่เมาคลิกเอาวะ
โอ้เตี๋ยว ถึงจุดสัน ใกล้แล้วพี่น้องใกล้
ว่าหันผ้ากันตัวเลยเรื่องไม่ครับเบอร์ไม่ธรรมดาเลยพี่น้องไม่ยุค
ใกล้ใกล้สิแล้วแล้วเอ้าพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาร์ลำเพิด Official ครับคลิปต่อไปครับพอกันไหมครับคลิปนี้สำนีครับสวัสดีครับ
เออ